นาทีสบตาไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ ทัดดาวร่ำไห้ โค้ชด่วนปรี๊ดแตกปา ไอแพด สวมบทเพื่อนรักกุยเดติ ส้มตำหมูกระทะเท่านั้นที่จะเยียวยาทุกอย่าง โค้ชด่วนปรี๊ดแตกเล่นแบบนี้ขัดใจพ่อ ยกให้เป็นซีนฮอตของทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆค่ะ จังหวะซิทคอมเกิดขึ้นขณะที่สาวไทยทำการแข่งขันกับโคลัมเบีย แมตช์ส่งท้ายของรายการ ขณะที่โคลัมเบียตบใส่สาวไทยอย่างหนักหน่วง ได้หมดวิภาวีรับลูกนี้ได้อย่างสวยงามค่ะ บอลลอยขึ้นไปลงที่แนนทัดดาวยืนอยู่พอดี จังหวะวัดใจว่าใครจะต่อบอลสองดี ระหว่างเซตเตอร์อย่างชมพู่พรพันธ์เกิดปราด หรือแนนทัดดาวที่ยืนอยู่ตรงนั้น สองสาวสบตาปิ๊งปังเป็นประกายแวววับ สุดท้ายชมพู่ก็ยอมปล่อยให้แนนเป็นคนต่อบอล ทางด้านแนนสบตาชมพู่แบบไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ กว่าจะรู้ตัวลูกตกลงใส่แขนปลิ้นตกพื้นลงไปพอดี ไทยเสียแต้มนี้ไป นาทีชีวิตถาโถมเข้ามายังทีมไทยอย่างหนัก แผ่ความปวดร้าวส่งไปยังโค้ชด่วน คุณพ่อแกก็อินกับเกมหนักถึงขั้นขว้างแท็บเล็ตลงกับพื้น แหม่ไม่เสียแรงที่เป็นเพื่อนรักกับโค้ชกุยเดติแห่งเซอร์เบียจริงๆ หลังจบเกมไทยพบโคลัมเบียซึ่งเป็นแมตช์สุดท้ายของรายการ ความตื่นเต้นตื้นตันของทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะโคลัมเบียปิดจ็อบแบบสวยงามได้ ทำให้สาวๆคนอื่นกำลังกอดคอดีใจกันที่เสร็จสิ้นภารกิจอย่างสมบูรณ์แบบ แนนทัดดาวของเราทั้งความสุขความเสียดายความเสียใจมันล้นออกมาจากอก กลายเป็นน้ำตาแห่งความเสียใจและการโทษตัวเอง ออกอาการน้อยที่ช่วยทีมได้ไม่ค่อยดี ทางด้านคุณพ่อด่วนแกก็ไม่รอช้าแกก็เข้าไปปลอบใจสาวแนนทัดดาวทันที จริงๆโค้ชด่วนแกก็ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ แกแค่อินกับเกมมากไปหน่อย แกเลยจัดสักกระจุยกระจาย เอาจริงๆนะคะ แอดอยากซื้อ iPad เครื่องนั้นของแกจริงๆ มันดูทนไม้ทนมือดีได้แรงอกแอดจริงๆ เช้าอีกวันหลังแข่งเสร็จค่ะ ก็มีเลี้ยงอาหารนักกีฬาและทีมงานสตาฟโค้ชค่ะ ด้วยเป็นเมนูซอฟต์พาวเวอร์อย่างหมูกระทะ และเมนูที่เยียวยาหัวจิตหัวใจสาวแนนได้ดีที่สุดคงไม่พ้นส้มตำปูปลาร้าค่ะ ดูสิคะหน้าเนี่ยความสุขมันล้นออกมาจริงๆ เนี่ยแหละค่ะ นักกีฬาเขาก็เสียใจเป็นนะคะ แต้มสองแต้มที่เสียไป พวกเขาก็รู้สึกหมดละค่ะ เพียงแต่เขาต้องรีบ move on และเดินต่อไปข้างหน้าค่ะ กำลังใจเท่านั้นค่ะที่จะเยียวยาพวกเขา ว่าแต่ส้มตำของแนนเนี่ยทำแอดน้ำลายไหลย้อยเลยนะคะ <laughs> แอดขอตัวไปหาส้มตำแซ่บๆกินก่อนให้ได้แรงอกก่อนนะคะ อ้อ ใครฟังมาถึงตอนนี้แอดกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ